ที่สมเด็จฮุนเซนบอกว่าทำนายบอกว่าประเทศไทยเนี่ยจะได้เปลี่ยนตัวนายก สาม เดือนข้างหน้าทำนายเอาไว้
ประเด็นนี้ยังไม่เคลียร์เลย
คนยังไม่เคลียร์กันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมคะรองนายกภูมิธรรมได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
คุณเชื่อสมเด็จฮุนเซนเหรอเขาเป็นคนนอกประเทศและกำลังมีปฏิกิริยามีปัญหากับเราอยู่ ไปฟังเขาแล้วเอามานั่งจัดการก็เท่ากับไปเล่นเกมเขาวันนี้เราอยู่ของเราแล้วเราก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เรามีแล้วก็จัดการของเราไปอย่าไปสนใจ ก็ขนาดโพสต์ว่าอะไรนะ เอ่อออกมาแล้วอย่างนี้ผ่านโพสต์มาทุกคนเห็นแล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าไม่ใช่มีคนไปตกลงกันเสร็จแล้วก็มาคาดการณ์ว่ามีการจะเปลี่ยนแปลงเหมือนกับนั่งอยู่ในทำเนียบอย่างนั้นนะถึงจะรู้ผมว่าอย่าไปสนใจเรื่องนี้เลยนะครับเป็นเรื่องท่านจะมีความเห็นยังไงก็เชิญท่านนะครับของเราก็ว่าของเราไป นายกก็เดินหน้าทำงานวันนี้ก็ไปสระแก้วแล้ว